แม้ว่าเราจะคิดถูกทำถูก แต่ ก็ไม่แน่เสมอไปคุณโยม เราจริงใจกับเขา ก็ไม่แน่เสมอไปที่เขาจะ จริงใจแท้ ต่อตัวเรา ก็อย่าไปคาดหวัง แต่ ที่สบายใจ ก็เพราะว่าเราจริงใจต่อเขา ก็ได้แค่สบายใจตัวเอง ก็อย่าไปคาดหวัง ไม่มีหรอก มิตรแท้เพื่อนแท้ อยู่ในผลประโยชน์ เพราะที่ใดมีผลประโยชน์ อย่าไปมองหา ว่า ทุกคนที่เข้ามา จะเป็นเพื่อนที่แท้ แต่ให้เราดู ตอนที่เราลำบาก ไม่ว่าจะกรณีใดๆ เมื่อเราลำบาก ก็ เราก็จะได้กลั่นกรอง เห็นเพื่อน เห็นมิตร ที่แท้ เข้ามาหาตัวเรา ก็เป็นบทเรียนวันนั้น ก็จะได้จดจำ เจริญพร